แม่ แม่คะ ทำไมแม่ถึงเอาผู้ชายคนนี้เข้าบ้านล่ะคะ เสียงนิดาเอะอะโวยวาย ตะโกนร้องว่าให้แม่ นี่ลูก ลูกฟังแม่ก่อนนะ ดา หนูไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นค่ะแม่ หนูบอกแม่แล้วใช่ไหม ห้ามเอาผู้ชายเข้าบ้าน แม่อยากออกไปทำอะไรข้างนอก แม่ก็ไปเลย อยากมาทำบัตรซีบัตรเถลิงอยู่ในบ้านของเรา นิดาไม่ชอบที่แม่พาผู้ชายเข้าบ้าน เพราะแม่เป็นผู้หญิง มันทำให้เธอนั้น มองแม่ว่าไม่ดี เธออาจจะมีนิสัยคล้ายแม่ก็ได้ ถ้าแม่ยังไม่หยุดทำแบบนี้ นิดา ฟังแม่ก่อนสิ ผู้ชายคนนั้นเดินออกมา เมื่อเห็นนิดาและแม่ เอะอะโวยวาย มีอะไรกันเหรอครับ เจ๊ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณเข้าไปอยู่ข้างในก่อนสิ นิดามองหน้าผู้ชายคนนั้น ไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างใน กลับบ้านแกไปเลย ที่นี่มันบ้านของฉัน ฉันไม่ต้องการผู้ชายคนอื่นมาอยู่ที่นี่ด้วย นอกจากพ่อของฉัน นิดา ลูกจะพูดถึงพ่อกลับมาทำไม ในเมื่อพ่อของลูกนั้น ทำกับเราถึงขนาดนี้ นิดายังคิดถึงเขาอีกเหรอ แต่พ่อก็ไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้านนะคะแม่ ขนาดว่าพ่อเป็นผู้ชาย พ่อยังมีความเกรงใจหนู แต่นี่แม่เป็นผู้หญิงแท้ๆ แม่ไม่อายบ้างเหรอคะ นิดาฟังแม่นะ เมื่อก่อนพ่อของลูกนะยังแต่งงานอยู่กินกับแม่อยู่นะ เขายังทำตัวไม่ดี แต่นี่แม่เลิกกับเขาแล้ว แม่จะหาความสุขใส่ตัวเองบ้าง มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเหรอ ใช่ค่ะแม่ มันน่ารังเกียจมากๆ ถ้าแม่ไปทำอยู่ที่อื่น ไม่ใช่บ้านของเรา หนูก็จะไม่ว่าอะไรเลย เอาละเอาละ ต่อไป แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แต่แม่จะออกไปทำข้างนอกใช่ไหม ก็หนูบอกแม่เองไม่ใช่เหรอ ค่ะ แล้วแต่แม่ก็แล้วกัน แต่ถ้าหนูทำอะไรไม่ดี แม่ก็อย่าว่าหนูก็แล้วกัน พ่อแม่เป็นคนสร้างภาพให้หนูเห็น หนูก็เลยต้องจดจำสิ่งที่แม่ทำ นิดา ลูกจะโทษแม่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ พ่อของลูกเองที่ทำให้แม่เป็นแบบนี้ แต่แม่คะ แม่จะเลือกผู้ชาย ที่รุ่นราวคราวเดียวกับแม่ไม่ได้เหรอ แล้วก็ไม่ต้องพาเข้าบ้าน ถ้ายังไม่แต่งงานกัน แต่ผู้ชายคนนี้เขารักแม่จริงๆนะ แม่เชื่อเขาเหรอคะ หนูมองแค่หางตา หนูก็ไม่เชื่อเขาหรอกค่ะ อายุก็อย่างน้อย ใครจะมารักแม่จริงจัง เขารักเงินแม่มากกว่า นิดา ลูกน่ะมองคนแค่ภายนอก ลูกต้องมองเขาให้ลึกๆ หนูไม่มองหรอกค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นิดาถกเถียงกับแม่ของเขา โดยที่เลวัตที่อยู่ในห้องนั้นได้ยินหมดทุกอย่าง เขาก็นึกโมโหอยู่เหมือนกัน ที่นิดาเกลียดเขามากขนาดนั้น จริงๆแล้ว เขาคิดว่า เขาจะแต่งงานอยู่กินกับแม่ของนิดา แบบคนอื่นๆ แต่เมื่อนิดาดูถูกเขาขนาดนี้ เขาก็เปลี่ยนแผนซะแล้วสิ ปากดีนักนะ เดี๋ยวเธอจะจัดให้เต็มที่ ตอนนี้ปล่อยไปก่อนเถอะ เรวัตนึกในใจ หลังจากที่นิดาเลิกคุยกับแม่แล้ว นิดาก็ขับรถมอไซค์ออกจากบ้านไป แม่ห้ามก็ไม่ฟัง นิดาบอกจะไปหาเพื่อน เธอเบื่อ เธอเซ็ง เมื่อเห็นแม่ทำตัวแบบนี้ มันหลายครั้งแล้วที่แม่พาผู้ชายคนนี้เข้าบ้าน หลังจากที่ลูกออกไปแล้ว แม่ของนิดาก็เดินเข้าไปในห้อง พี่ครับ ผมเป็นตัวต้นเหตุใช่ไหม ไม่ใช่นะ ลูกสาวของพี่น่ะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาไม่เข้าใจเรา พี่ครับ แต่ผมรักพี่จริงๆนะ พี่รู้ พี่มองคนไม่ผิดหรอก แต่ลูกสาวของพี่ไม่ยอมรับผม ช่างเถอะ เดี๋ยวต่อไป พี่จะออกไปหาเธอเอง ไม่ได้นะครับ พี่จะออกไปหาผมไม่ได้ พี่เป็นผู้หญิง ต้องให้ผมมาหา แล้วเธอก็ต้องโดนลูกสาวของพี่ด่าอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรครับ ผมนี่แหละ จะทำให้เธอยอมรับผมให้ได้ ว่าผมรักพี่ แม่ของเธอมากขนาดไหน แม่ของนิดามองสบตาชายหนุ่มรุ่นลูก เธอยิ้ม เธอยังอ่อนหัดต่อโลก ถึงแม้ว่าอายุจะเยอะ ขอบใจมากนะ ครับ ถ้างั้นวันนี้ผมกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาใหม่ เธอยังจะกล้ามาอีกเหรอ ต้องมาสิครับ เดี๋ยวผมมีวิธี วิธีอะไรของเธอ เดี๋ยวพี่ก็รู้เองแหละ ตอนนี้พี่ไปพักผ่อนเถอะ ผมจะกลับบ้านแล้ว จ้ะ ขับรถดีๆนะ ครับพี่ จากนั้นเลวัตก็กลับบ้านของเขา ระหว่างทางเขาคิดในใจตลอดเวลาว่า เขาจะต้อง จัดการกับลูกสาว พี่คนนี้ให้ได้ เดี๋ยวเธอเองก็จะพูดไม่ออก เมื่อเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด วันรุ่งขึ้น เลวัตก็มาที่บ้านของนิดาอีก คราวนี้ เขาซื้อของมาเยอะแยะ นิดาเดินออกมาพอดี แม่ยังอยู่หลังบ้าน นี่คุณยังจะกล้ามาอีกเหรอ ทำไมล่ะครับ ก็ผมรักแม่ของคุณจริงๆนี่ นี่ของฝาก นิดามองดูของฝาก ซื้อของแพงเหมือนกันนะ เห็นไหม ผมไม่ได้หวังจะเอาเงินจากแม่ของคุณมาถลุงหรอกนะ ผมก็ทำงานเหมือนกัน คุณเชื่อผมสิ นิดามองหน้าเขา ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนขี้เล รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาดีมากเลยทีเดียว มิน่าล่ะ แม่ของเธอถึงได้หลงไหลเขาเป็นยิ่งนัก นี่คุณลงทุนซื้อของมาให้แม่ฉันอย่างนั้นเหรอ ครับ และนี่ก็ของคุณ ซื้อมาให้ฉันอีกด้วย ใช่ครับ ผมน่ะ ไม่ได้หวังจะใช้เงินแม่คุณเปล่าๆ ผมบอกไปแล้วไง นิดานิ่งคิด อ่ะครับ เอาไปเถอะ คุณรับของผมไว้เถอะนะครับ นิดาไม่อยากเสียมารยาท ก็เลยหยิบของจากเขา ขอบคุณนะ เขายิ้มให้กับนิดา ครับ ไม่เป็นไรหรอก ผมรักแม่ของคุณ ผมก็ต้องรักคุณด้วย นิดาคิดในใจว่า นี่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้มาคบกับแม่ของเธอ จู่ๆเขาก็มาเห็นเธอ แล้ว ก็คบกันกับเธอ เธอก็คงจะมีความสุขกว่านี้ เพราะเขาเป็นคนรูปหล่อมาก หรือว่านิดาจะหึงเขาไปนะ ที่ไปบ่นจู้จี้ให้กับแม่ เธอแอบคิดในใจ จากนั้นเธอก็เดินเข้าห้องของเธอไป แม่เดินออกมาพอดี อ้าวเรวัตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมมาถึงตะกี้ครับ เอาแล้วนั่นถืออะไรมาล่ะ ของฝากครับพี่ เมื่อกี้นิดาผมให้ของฝากไปแล้ว อ้าว แล้วนิดาไม่ด่าเธอเหรอ เปล่าครับ เธอรับของฝากจากผม เหรอ แล้วนิดาว่าไง เธอก็ไม่พูดอะไรครับ ถ้างั้นก็แสดงว่า นิดาคงจะยอมรับเธอแล้วละ ยังหรอกครับ นี่ก็แค่เริ่มต้น ผมต้องทำคะแนนให้มากกว่านี้ ดีมากจ้ะ พี่ครับ ผมได้ยินว่า พี่ จะไปหาญาติที่ต่างจังหวัดเหรอครับ ใช่จ้ะ พี่ให้ผมไปด้วยหรือเปล่าล่ะ ไม่ต้องหรอก ญาติของพี่ยังไม่รู้จักเธอ เดี๋ยวก็จะพากันนินทา ช่วงนั้นเธอก็อยู่บ้านไปก่อน แล้วพี่ไปประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ แล้วลูกสาวของพี่ก็ไปด้วยเหรอ เปล่าหรอก นิดาไม่อยากไปไหนกับพี่หรอก เขากำลังโกรธ อ๋อครับ ถ้างั้นขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะ จ้ะ ขอบใจมากนะ คืนนี้จะรอทานข้าวกับพี่ไหมล่ะ ไม่หรอก เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว จ้ะ ขับรถดีๆล่ะ ครับ จากนั้นเรวัตก็กลับบ้านของเขา เขาแอบยิ้มเมื่อเห็นนิดาใจอ่อนลงบ้าง และอีกอย่าง แม่ของนิดาก็จะไปต่างจังหวัด คราวนี้แหละ นิดาเอ้ย จะต้องรู้รสผู้ชายคนนี้ซะแล้ว จำเอาไว้ ฉันไม่ชอบคนดูถูก เรวัตนึกในใจ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป แม่ของนิดาก็เดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อไปธุระกับญาติของเธอ ปล่อยให้นิดานั้นอยู่บ้านคนเดียว เรวัตมาที่บ้านของนิดา ซื้อของมาอีก อ้าว คุณไม่ได้ไปกับแม่หรือคะ เปล่าหรอกครับ แม่คุณไปไหนเหรอ เรวัตแกล้งพูด อ๋อ คุณแม่ไปต่างจังหวัด อ้าว ผมซื้อของมาเยอะแยะ ฝากให้คุณด้วยแล้วก็แม่ของคุณ นิดามองของของเขา อันที่จริงเขาก็มีน้ำใจนะ นิดาเริ่มใจอ่อน จริงๆแล้ว เธออาจจะมองเขาผิดพลาดไปก็ได้ ที่เขาอายุยังน้อย ขอบคุณมากค่ะ ถ้างั้นผมขอกาแฟสักแก้วได้ไหมครับ นิดารู้สึกอึดอัด นี่เขาจะอยู่ต่อหรือนี่ ก็ได้ค่ะ เธอไม่อยากเสียมารยาท และอีกอย่าง เขาก็ซื้อของฝากมาเยอะแยะ เธอก็เลยไปชงกาแฟให้กับเขา นี่ค่ะกาแฟ ขอบคุณมากครับ นิดา นั่งอยู่แถวนั้นใกล้ๆกับเขา คุณนิดาครับ แม่ของคุณจะไปกี่วันเหรอครับ แม่บอกว่าจะไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ อ้าวเหรอ ผมไม่อยากจะรู้ เอ๊ะทำไมแม่ไม่บอกคุณนะ แม่ของคุณอาจจะไม่อยากให้ผมรับรู้ก็ได้ แล้วฉันบอกคุณเนี่ย คุณจะตามแม่ไปไหม ไม่หรอกครับ คุณนิดาครับ ขอผมมาที่บ้านคุณบ่อยๆได้ไหม ผมเป็นห่วงคุณนะ เพราะคุณอยู่บ้านคนเดียว เผื่อว่าจะมีขโมยกระโจร ฉันก็นึกกลัวอยู่เหมือนกันแหละค่ะ แต่ก็คงไม่มีอะไรมั้ง แม่คุณไปตั้ง1 อาทิตย์นะครับ ให้ผมมาดูแลคุณ แทนแม่ของคุณเถอะ แม่ของคุณจะได้สบายใจ นิดานิ่งคิด จริงๆแล้ว มีเขาอยู่ด้วยก็อุ่นใจนะ เธอก็เลยบอกกับเขาไปว่า ก็ได้ค่ะ เรวัตยิ้ม ถ้างั้นคืนนี้ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณนะ ผมนอนข้างนอกก็ได้ นิดาถอนหายใจ แล้วคุณไม่กลัวแม่ว่าเหรอ แม่คุณจะว่าผมเรื่องอะไรล่ะ ดีซะอีก ที่ผมมาอยู่เป็นเพื่อนคุณ แม่ของคุณจะยิ่งดีใจ ที่คุณคุยกับผมแล้ว นิดามองหน้าเขา ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ฉันพูดไม่ดีกับคุณ ครับ ผมไม่ถือสาหรอก ผมลืมไปหมดแล้ว เรามาเริ่มคุยกันดีๆได้ไหม อ๋อ ก็ได้ค่ะ งั้นคืนนี้ผมพักที่นี่นะ คุณคงไม่ว่าอะไร นิดานั้นในใจลึกๆ เธอคงแอบชอบเขาละมั้ง เมื่อเห็นเขาอยู่กับแม่ เธอก็รู้สึกกระวนกระวายใจ แต่เมื่อเขาอยู่กับเธอ เธอก็รู้สึกมีความสุข เหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน เธอก็เลยตอบเขาไปว่า ก็ได้ค่ะ คืนนั้น นิดาและเขาช่วยกันทำกับข้าวอยู่ในครัวสองคน มือไม้ก็โดนกันบ้าง นิดาก็ไม่ได้ถือสาเขา เธอเองก็มีความสุข แล้วก็ลืมไปเลยว่า เคยทะเลาะและก็ดูถูกเขา ทั้งสองนั่งทานข้าวด้วยกัน แล้วก็นั่งจ้องตากัน นิดารู้สึกเขินอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อนึกไปถึงแม่ เธอก็ทำหน้าเศร้า อ้าว คุณนิดาเป็นไรเหรอครับ เปล่าค่ะ ฉันคงคิดถึงแม่นะ อ๋อครับ ผมก็เหมือนกัน คุณคงรักแม่นิดามากสินะคะ ใช่ครับ แต่ผมก็รักคุณด้วยนะ เพราะคุณเป็นลูกสาวของท่าน แล้วถ้าคุณแม่มาเห็นเราอยู่ด้วยกันแบบนี้ คุณแม่จะเข้าใจผิดหรือเปล่าคะ คงไม่หรอกมั้ง ผมอธิบายได้ นิดามองสบตาเขา แต่เธอไม่รู้หรอกว่า ตอนที่เธอเผลอนั้น เรวัตแอบเอายานอนหลับใส่ในแก้วน้ำของเธอ จากนั้นทั้งสองทานข้าวเสร็จแล้ว ดื่มน้ำเสร็จก็มานั่งคุยกันตรงโซฟา นิดารู้สึกง่วงๆ คุณง่วงเหรือครับคุณนิดา เรวัตแอบยิ้ม ค่ะ ไม่รู้เป็นไรล่ะคะ ทำไมง่วงเร็วอย่างนี้ อย่าเพิ่งหลับสิครับ คุยกับผมก่อน คุณคุยสนุกดีนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ นิดายิ้มเขินๆ แต่เธอก็ยังง่วงๆอยู่ คุยกันได้สักพัก นิดาก็บอกเขาว่า เธอขอตัวเข้านอนก่อน แต่พอลุกขึ้น เธอก็เซถลา เรวัตรับเอาไว้ เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ คุณดูท่าทางเหมือนง่วงมาก ค่ะ เรวัตพยุงนิดาไปที่ห้องของเธอ จากนั้นเขาก็วางเธอ ลงบนที่นอนของเธอ นิดาก็เลยเผลอหลับไป เรวัตมองดูนิดาแล้วก็ยิ้ม ทีนี้แหละ แม่สาวน้อยเอ้ย รู้จักไอ้เรวัตน้อยไปซะแล้ว เรวัตไม่ชอบคนดูถูก ใครดูถูกเรวัตคนนั้นต้องเสร็จเรวัตแน่นอน จากนั้นเขาก็จัดการกับเสื้อผ้าของเขา และก็ของนิดา สาวน้อยเอ้ย ทำไมหุ่นอวบอันอะไรอย่างนี้ แต่งตึงไปหมดทุกสัดส่วน ขาเรียวสวย หน้าอกหน้าใจ น่ากินออกขนาดนี้ เรวัตคิดอยู่ในใจ จากนั้นเขาก็ไม่รอช้า ขึ้นไปนอนบนเตียง เคียงคู่กับนิดา นิดาหลับไม่รู้ตัว เพราะฤทธิ์ยานอนหลับ จากนั้นเรวัตก็จัดการกับนิดา นิดาลืมตาไม่ขึ้น แต่อาการของเธอก็โต้ตอบเรวัตได้เป็นอย่างดี แล้วในที่สุด นิดาก็ตกเป็นของเรวัต พอตื่นขึ้นมา นิดาลืมตาเห็นเรวัตนอนอยู่ข้างๆเธอก็ตกใจ นี่ ทำไมคุณมานอนกับฉันแบบนี้ล่ะ นี่คุณนิดา คุณน่ะ นอนหลับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ คุณเป็นคนชวนผมเข้ามาอยู่ข้างใน อะไรกันนะคะ ใช่ แล้วคุณทำอะไรฉันหรือเปล่า นิดาสำรวจดูร่างกายของเธอ เปล่าครับ ผมก็แค่ ทำให้คุณมีความสุขก็เท่านั้น บ้า นิดาแอบเขิน แก้มแดงเป็นสีชมพูเลย แต่นิดาก็รู้สึกว่า เธอมีความสุขจริงๆแหละ เพราะลึกๆในใจแล้ว เธอน่ะแอบชอบเขา นิดาครับ คุณอย่าโกหกใจตัวเองเลย ผมกับคุณน่ะ เหมาะสมกันที่สุด แล้วแม่ล่ะคะ แม่ของคุณก็อยู่ส่วนแม่ เราก็แอบมามีความสุขบ่อยๆแบบนี้ กว่าแม่คุณจะกลับมา ความสุขของเรา ก็ล้นเลยทีเดียวแหละ คุณว่าไหม มา ผมน่ะ เริ่มมีอาการอีกแล้ว เรวัตบอกกับนิดา นิดาซบเข้าไปในอกกว้างของเขา และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็ต่อกันอีกรอบ กิเลสตัณหา ไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะ